รถบัสคนเกิดเหตุพร้อมกับญาติ
กันอีกแล้ววันนี้มาพูดกับผม ซีเจ
แล้วก็ทนายความเดินทางเข้าพบตำรวจสภ.คูคตแล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมกันไปตำรวจสายตรวจนั้นแจ้งให้ประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่อยากติดตามเรื่องนี้
การป่วนเมือง พร้อมแล้ว ไป มารับป่วนเมืองกัน
ก็ต้องออกไปอยู่ข้างล่างเพราะว่าตอนนี้เห็นเขาแจ้งว่าทรงวิทย์นั้นไม่สบายสอบปากคำเสร็จนั้นคุณทรงวิทย์เขาบอกว่าเรื่องของถังก๊าซที่มีมากกว่าสิบหกถังคุณผู้ชมครับรถบัสคันนี้ถูกดัดแปลงเชื้อเพลิงจากปกติเติมน้ำมันให้เติม
รายงานป่วนเมืองได้เข้าช่อง
เอ็น จี วี ได้แล้วมีจำนวนของถัง เอ็น จี วีมากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดให้มีหกเขามีถึงสิบหกนะฮะ
มาแล้ว
ก็เรื่องนี้ให้ข้อมูลไปแล้วนี่ก็คือเรื่องว่าเจ้าของตัวรถที่ตอนนี้รู้สึกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรียกรถทั้งประเทศที่ดัดแปลงเชื้อเพลิงจากน้ำมันให้กลายเป็นการเติม
ซึ่ง ก็ เราจะมาป่วนเมืองกันนะครับ ชิบ ลบไป อะไรวะ
เอ็น จี วี ไปตรวจสภาพรถใหม่ทุกคัน
อะไรเนี่ย
หมื่นสามพันกว่าคันทั่วประเทศ
อะไรอีก
จะว่าวัวหายล้อมคอกก็ได้แต่ล้อมคอกนี้ขอล้อมครั้งสุดท้ายแล้วจะคอกให้แข็งแกร่งไปเลยแล้วใช้ไปได้นานๆนะฮะ
แผนที่เรามีอะไรเนี่ย
แล้วเขาก็บอกต่อบอกว่าขอโทษที่ไม่สามารถตอบคำถามประเด็นนี้ได้ว่าทำไมถังเอ็นจี
บอกกันนะ อ๋อรู้ละ มีอะไร บ้าจริง
วี ถึงสำรองไว้มากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดบนรถ สาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากสาเหตุนี้หรือเปล่า
เราจะเปลี่ยนส่วนตรงภายในลอสซานโตสแต่ตอนนี้
ทุกวันนี้เอ็นจีวี แวะเติมปตทไม่ได้
มีคนมา ยุ่งกับพื้นที่เรา
แต่ก่อน เอ็น จี วีเติมปั๊มปตทได้มีหัวจ่าย
เพราะฉะนั้น ต้องไปที่นี้
เอ็น จี วี เห็นไหมฮะ
ต้องไป
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วหาไม่เจอนะครับเจอแต่น้ำมัน
นู่น ฉันมาแล้ว
หรือไม่ก็จะดัดแปลงเป็นก๊าซไปใช้ก๊าซหุงต้มซะอันนั้นใช้แอลพีจี
อู้หลัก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 
คนละอย่างกับ เอ็น จี วี นะฮะแต่เรื่อง เอ็น จี วี คนขับตอบไม่ได้ว่าทำไมต้องมีสองรอบ หลังจากนี้คนขับบอกว่าจะขอไปร่วมงานศพเด็กๆที่เสียชีวิตนะของเจ้าของอู่เนี่ยนะฮะจะเวียนไปแล้วก็จะไปหา คุณพ่อคุณแม่ของเด็กที่เสียชีวิตพร้อมกับปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องของคุณขาดการประเมินการตรวจสภาพรถยนต์จากขนส่งมาได้ยัง
โอเค เราได้พื้นที่กลับมาแล้ว ซึ่ง เราก็จะมาสำรวจแถวๆนี้กัน
อันนี้ต้องรอกรมขนส่งด้วยนะ
แล้วก็จะมีลูกน้องทุกคน
ว่าเดี๋ยวจะหารือกับคนแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้รถ
ซึ่งเราก็พบ
อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อวานนี้ว่ามันเกิดก่อนผมเยอะอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เข้ามา
เพราะว่ารถทัวร์คันนี้มีอายุอานามถึงห้าสิบสี่ปี
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ลองคิดเป็นคนคนหนึ่งสิฮะห้าสิบสี่ปีกับรถทัวร์คันหนึ่งอ่ะ อ้าวไปที่ท่านผู้บัญชาการรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะท่านบอกว่าหลังคนขับเข้ามอบตัวก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะ
ถึงเวลา ไป เมืองลาสเวกัส
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนถึงองค์ประกอบความผิดรวมทั้ง
กัน นะครับทุกคน
พิจารณาความผิดของผู้ประกอบการด้วย
ซึ่งเมืองลาสเวกัสมีรถทางรถไฟไหม
พยานในที่เกิดเหตุระบุว่าได้ยินเสียงเหมือนยางล้อหน้าระเบิดจนรถเสียหลักแล้วก็ไปชนกับรถที่จอดอยู่บริเวณนั้นมีรถคันหนึ่งน้ำมันนี้
มี แล้วก็ไม่ได้ทำ Easter egg อะไรเราจะมาป่วนเมือง
โดนเฉี่ยวโดนชนไปแล้วคนขับยังโรงพยาบาลอยู่
ปกติ
ก่อนจะไปชนกับแบรีเออร์แล้วไฟก็ลุกคนขับอ้างว่าได้ยินเสียงลูกสูบของรถดังแต่ไม่ได้จอดดูแล้วขับรถต่อจนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุวันนี้ก็เข้าช่อง เรื่องของความประมาทเพราะคุณรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่จอดรถแล้วลงไปตรวจ ส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต้องรอการตรวจพิสูจน์หลักฐานจากผู้เชี่ยวชาญนะฮะ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอุปกรณ์เกี่ยวเชือกบกพร่อง เกิดประกายไฟและเป็นเหตุของการเกิด เพลิงไหม้
I miss little Vincent so much.
ฟังเสียงของรักษา การผบตรครับ
He loved to play baseball. I, I was driving him to practice.
ใน คำให้การเนี่ย
I guess I was busy making eyes at the guy driving next to me.
บอ กว่าเกิดจาก
I didn't notice he was
ก็ บอกลง
ซึ่งเราจะไปเมืองลาสเวกัสกัน
ได้ยินเสียงตรงนั้น
his blonde hair and look
และหากได้ยินเสียง
ไม่ไกลมากทางรถไฟ
แล้วไม่หยุดรถทันทีเพื่อ ตรวจสอบ
Uh, honey, Vince's hair was black.
และมีเสียง
That's not the point.
นั้น
We're lucky he was
แทนที่จะหยุด
เราจะ
adopted.
ดู
ไปหาบูซี่กันนะ
Not another.
ครับ
It's my life, and I don't want to forget anything.
วิ่งเข้า รถ
ซึ่งภารกิจบูซี่ก็ไม่มีแต่จะไปหา
และเอาไม้กวาดรองไว้ จนกระทั่งไฟไหม้
คาสิโนบูซี่ บูซี่ฉันมาแล้วบูซี่
เชื้อเพลิงเกิดการลุกไหม้ นะครับ มันบ่งบอกถึงการประมาทเลินเล่ออย่างไร อันนี้เราจะเอาคำให้การ ที่เราได้ทราบจากผลการตรวจพิสูจน์มาประกอบการพิจารณาของพนักงานสอบสวน
บูซี่ฉันมาแล้วบูซี่
หลายฝ่ายตั้งเรื่องข้อสังเกตการดัดแปลง
Better not get tired out there.
สภาพรถนะฮะ
We got a
บูซี่บูซี่
ป่วนเมือง
non-stop jam for you, East Coast style,
พอไปที่เพจของ Drama Addict เนี่ย
even here on the West Coast.
โพสต์ภาพการติดตั้งก๊าซ
Boyz two Men.
เอ็น จี วีรถบัส
You know I love these guys.
ที่ติดตั้งแบบผิด ปกตินะฮะแล้วอาสาดับเพลิงเนี่ย
They wanted me to join, but we both decided I was too good looking.
ส่งไปให้ นะ
I would have overshadowed the rest of the group.
หลังจากไปตรวจ สอบ ความร้อนของถังก๊าซทุกถัง ไปเจออยู่สองถังติดตั้งไว้ในห้องโดยสารชั้นล่างจุดที่ชอบทำกิจกรรมกันนะคุณเพราะคาราโอเกะกันน่ะรถบัสมีสองชั้นชั้นล่างอ่ะมีถังก๊าซ เอ็น จี วี ด้วยแล้วอยู่ในห้องคนขับฝั่งขวาอีกหนึ่งถังหลังประตูทางขึ้นรถด้านซ้ายอีกหนึ่งถัง
Young one this is the young one
สภาพห้องลุกไหม้วาล์วเปิดปิดชำรุดไม่เคยเจอรถบัสคันไหนมาก่อนเอาถังแบบนี้ไปติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆที่ผมบอกไปคือถ้ามันรั่วนิดนึงมันจะลอยตัวทันที
Young one นี่คือเมืองของเราเมือง
เอ็น จี วี นั้นเบากว่า แอล พีจี
ซานเจีย
นะฮะ หมายความว่ามันจะลอยล่องขึ้นไปที่ชั้นสองและจะไม่สามารถที่ไปแบบ
ซึ่งมันจะมี Easter egg หนึ่งให้ทุกคนดูนะ
กว้างของมัน
เดี๋ยว
อุณหภูมิมันไปเท่าไหร่
มันตรงมันอยู่ตรงร้านเหมือง
เอ็นจีวีพอมันมาอยู่ในอากาศทีนี้อยู่ในรถนะ
มันอยู่แถวๆนี้ร้านร้านอะไรนี่แหละ
แล้วเกิดสปาร์คขึ้นมาเปี้ยง
ที่เราไปจีบสาวในคันตรงนั้น
พันองศาเซลเซียส นี่คือสาเหตุของไฟ
จีบเสร็จปุ๊บแล้วมันจะมี Easter egg
ทำไมที่ต้องบอกแบบนี้ว่าในถังลูกนี้
แถวๆ อืม
ต้องไปทำการตรวจสอบ
มันอยู่ตรงไหนวะ
เพราะจำอัตลักษณ์บุคคลไม่ได้เลยเพราะว่ามัน สามพัน องศาเซลเซียสเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ตรงไหนวะ
มันร้อนมาก ด้านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกชี้แจงบอกว่ารถบัสคันเกิดเหตุนั้นจดทะเบียนกับกรม
มันเหมือนเป็นร้านอะ ร้านแต่มันเป็นร้านแบบ
ย้อนกลับไปปีจุดได้จริงๆ สองพันห้าร้อยสิบสอง
ร้านที่แบบต้อง
อายุ ห้าสิบสี่ปีจริงๆครับคุณผู้ชม
ยังไงดี
ยืนยันว่า
มันเป็นร้านแล้วทุกคน
แล้วไป
Yo, these boys Jacksons really
มันอยู่ตรงเวกัส เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ในตอนที่เราไม่ในตอนที่ไม่เกิดอะไรที่เรามาส่งของ เราให้เรารู้นะ เรา
ตอนนี้
ก็คือมันหาย อะไรละ
ไม่ทราบว่าเป็นเช่นนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ภาษา
ให้ดู
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยมันเป็นร้านอะไรเนี่ย
ล่าสุดก็มีคนประสานส่งตำรวจมา
ร้านมันอยู่ไหน หาไม่เจอทุกคน มันเป็นร้านอะไรจำไม่ได้ จำไม่ได้ละ โอ้ทำไมฉันจำไม่ได้ ขายของเนี่ย
นี้ เรื่องของการแสดงความเสียใจคงจะมีเวลาแสดงความเสียใจกันอีกหลายวันแต่ว่าตอนที่เหตุการณ์กำลังร้อนๆอยู่ตอนนี้
ปล้นหน่อยครับ
จะต้องถอดบทเรียนกันเกี่ยว
ปล้นหน่อยครับ ปล้นหน่อยครับ
เรื่องของเชื้อเพลิงเรื่องของเมื่อเกิดเหตุแล้ว
หาร้านมันไม่เจอ
ไม่มีโอกาสในการรอดชีวิตมากยิ่งขึ้นมันครบถ้วนอย่างไรผมแจ้งไปหมดเรียบร้อยแล้วขึ้นอยู่
เดี๋ยวผมต้องไปหาร้าน เดี๋ยวผมขอใช้เวลาไม่กี่นาทีต้องไปหาร้าน เจอแล้วทุกคนเนี่ยร้านนี้ มันตรงร้านตรงรอยสักนี่ไง เจอแล้ว มันต้อง มันเป็น ร้านที่แบบ มีหนังอะไรเต็มเลย โอ้
You know?
โอ้
Excuse me.
มันเป็นอัคคีปนาวุธ มันไม่ใช่อะไรมันคืออัคคีปนาวุธนะทุกคน เนี่ยร้านเนี่ยทุกคน มันคืออัคคีปนาวุธ อันนี้ ไม่เจอปะ อันนี้ คืออะไร มันคือแท่งอัคคีปนาวุธ มันคือ Easter egg อย่างหนึ่งเลยทุกคนที่สำคัญที่เราจะได้เข้าร้านมาแล้ว อัคคีปนาวุธ เจออัคคีปนาวุธมันเป็นเหมือนเลื่อย ไม่เจอปะ
On the trumpet last night.
<laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ก็ทุกคนก็คงจะแบบ เอออันนี้มันอะไรกูดูวะเนี่ย ก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมพูดพูดผิด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็มาคุย เล่นมือถือกันนะแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับ